สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรถยนต์มือสองขอนแก่นทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ4ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ รถขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ใครกำลังตามหานะครับ Toyota Hilux Tiger นะครับ ตัว 2.5 D4D นะครับ เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 ประตูนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ไม่แสนต้นๆนะครับผมนะครับ ไม่วิ่งน้อยมากนะครับ เอกสารคู่มือรถนะครับ ครบนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยไปโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันตัวรถกันนะครับรถคันนี้สภาพสวยด้วยสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับรถไม่เคยเคลียร์สีเครื่องเดิมน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับผม ภาษีเพิ่งไปต่อมานะครับตลอพรบนะครับผมนะครับภาษีปี 66 นะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่คุณผู้ชมนะครับผมยางนะครับเป็นยาง AT5 นะครับผมนะครับขนาดยาง 31 คูณ 10นะครับทับ 50 R15 นะครับจะเป็นยางขอบ 15 นะครับผมนะครับได้เป็นยางตะกุยนะครับผมนะครับดอกยางลึกแน่นอนนะครับยางปี 2020 นะครับดอกยางเต็มๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมคันนี้เนี่ยนะครับตีเบสเส้นประมาณ 6-7 พันนะครับผมนะครับ สีเดิมนะครับรถสีเดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์ D4D ยังอยู่ครบนะครับ บันไดข้างนะครับผม นี่ครับผมแผงประตูสวยนะครับได้กระจกไฟฟ้านะครับเส้นสายเดิมคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูเบาะหน่อยคุณผู้ชมเบาะสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับผมเบาะสภาพตึงๆนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผมนะครับ น็อตเดิมทุกชิ้นนะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผมอันจะเป็นเกียร์ 4นะครับแล้วก็ขับปกติธรรมดานะครับผมคอนโซลหน้าสวยครับ นะครับแอร์เย็นฉ่ำคุณผู้ชมนะครับน้ำยาแอร์เพิ่งไปเติมมานะครับผมพวงมาลัย3ก้านยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับได้เป็นตัว J ตัวนี้อยู่ในโฉมปี 03 นะครับรถคันนี้นะครับผมนะครับเพดานสวยงามมากครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับ ด้านหลังกันนะครับแผงประตูสวยครับเส้นสายเดิมครับ นะครับรถไม่มีเฉี่ยวชนรับประกัน 100% นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมภายในเบาะสวยนะครับภายในนะครับดูง่ายนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านฝั่งนี้กันนะครับแถบนี้สีเดิมแต่อาจจะมีตำหนิตรงรอยหน่อยคุณผู้ชมนะครับ สภาพประมาณนี้ก็โอเคคุณผู้ชมนะครับแถบนี้สวยคุณผู้ชมนะครับ กันชนท้ายมีมาให้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ดึงนะครับรถอยู่กาฬสินธุ์นะครับลูกค้าก็ นะครับไปออกรถใหม่นะครับผมก็ไปตีแลกเทิร์นมานะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูท้ายหน่อยคุณผู้ชมนะครับท้ายไม่มีการบรรทุกหนักนะครับผม นะครับ รถชาวบ้านใช้เลยนะครับผมนะครับเสาเดิมนะครับผมนะครับ นะครับผมเสาเดิมนะครับ ถ้าโดนชนมาตรงนี้รอยเม็ดอาร์คเบี้ยวนะครับเสาไม่เป็นรูปทรงตรงอย่างนี้นะรอยเม็ดอาร์คจะเบี้ยวตัวนี้ก็จะงอเกิดจากการเคาะแล้วก็ตีนะครับผม อันนี้เป็นแผ่นรองนะครับผมนะครับอันนี้ก็สวยนะครับผมนะครับ มีรอยขีดข่วนตามชาวบ้านใช้งานเลยนะครับผมใช้ขนของธรรมดานะครับแถบนี้สวยครับ สติ๊กเกอร์นะครับ sport curser 4 wheel คุณผู้ชม นะครับผม นะครับแม็กเดิมฝาครอบมีครบนะครับผมยางปี 2020 นะครับแชสซีสวยไม่ผุคุณผู้ชมนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับผม ตรงนี้อาจจะมีตำหนิหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับผม นะครับ นี่ครับผม เส้นสายเดิมแผงประตูสวยนะครับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าฝั่งคนขับจะได้อัตโนมัติด้วยนะครับผม นะครับ เบาะนะครับผมด้านหลังไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ นะครับผม นะครับแถบนี้สวยนะครับระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับไปตรวจตรอพรบมาเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับผม เป็นประมาณนี้สำหรับภายนอกตัวรถเดี๋ยวมาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างคุณผู้ชม แผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติฝั่งคนขับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับต้องเปิดก่อนเหรอ เห็นไหม นะครับ ระบบใช้งานได้ปกติได้ครับผมนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะกดยากนะคุณผู้ชมนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ อัตโนมัตินะครับผม นะครับเฉพาะตอนขึ้นนะเฉพาะตอนลงนะตอนขึ้นนี่ใช้ด้วยมือแต่ว่าตอนลง อัตโนมัตินะครับ เช็คให้ทุกอย่างเลยนะครับผม นะครับ เช็คให้ทุกตัวนะครับผม นะครับฝั่งนี้เปิดแล้วนะ อันนี้ลงอีกนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะผมปิดให้หมดก่อน ให้มันขึ้นในทุกตัวคุณผู้ชมไปทีละอย่างคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมัน คุณผู้ชมงงนะครับ เราปิดฝั่งหลังซ้ายนะครับ เห็นไหม นะครับ ปึ๊บนี่บังคับได้ทุกคนเลยคุณนะครับ เป็นไง นะครับผมเบาะสวยแผงข้างสวยคุณผู้ชม นะครับ พวงมาลัยเป็นตัว J ยังไม่มีแอร์แบ็กตัวนี้มาอยู่ที่ 139,000 โลตีไป 140,000คุณผู้ชมเลขไมล์สวยนะครับ เอา โอ้ยแบตหมดคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ แบตโทรศัพท์ใกล้หมดแล้วก็รีบถ่ายกันหน่อยนะครับผม นะครับเกียร์อะไรก็ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูรีบดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคุณผู้ชมเวลาผมไม่มีแบตมันหมด <laughs> นะครับ ร่มพอดีนะครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายพูดง่ายหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดแดดร้อนเวลารีวิวมันรีบนะครับ ผมยังมีอีก2คันเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ ร้อนเป็นเกียร์ธรรมดา4 wheel นะครับเป็นแชมป์2คันเครื่อง 2005 นะครับผม2คันนะครับมีสีขาวกับสีดำใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับไมล์น้อยเดี๋ยวรอลุ้นว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับวันนี้ลงคันนี้ไปก่อนคุณผู้ชม นะครับ D4D ยังมีอีก ประมาณ 5-6 คันนะครับที่เข้ามานะครับผมนะครับ ฝากระโปรงเดิมแผงกันความร้อนโลโก้ตัวอักษรโตโยต้า อันนี้ต้องมีนะครับ กล้องไม่โฟกัสเหรอโอ้แบตหมดผมเปิดหมดพลังงานในกล้องบางทีอาจไม่โฟกัสนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับผมเส้นสายเดิมน็อตสวยนะครับ น็อตสวยงามมากนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับตามเสาคานเดิมหมดเลยนะครับ ผมไล่ดูครับ คานหน้านะครับ ว่าน้ำสำรองนะครับอันนี้หมายเลขคานหน้านะครับ นะครับ ตามคานต่างๆนะครับได้ความเดิม ABS นะครับแผงวงจรอันนี้จะเป็นพวกตาม ห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมไม่เยิ้มนะครับผมนะครับเล่มเอกสารพร้อมสามารถไปที่ขนส่งได้เลยนะครับ รับประกันการโอนตลอดชีพผมจะ คือพูดโดยรวมนะผมจะไม่รับประกันแค่30วันหรือว่า15วันนะเพราะว่าผมมั่นใจแค่ว่าเครื่องของผมมันเดิมแล้วก็หมายเลขเครื่องเนี่ยมันตรงนะครับก่อนใครจะซื้อผมพาไปที่ขนส่งได้แจ้งย้ายไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับถ้าผิดเนี่ยผมยินดีคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนในใบซื้อขายเขียนไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะไม่เหมือนกับเต็นท์อื่นนะครับผมนะครับ ผมบางทีผมซื้อมานะครับซื้อมาจากพ่อค้าท่านอื่นก็โดนว่ารับประกัน30วันเครื่องมันมีปัญหาหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เขาไม่กล้าการันตีว่าหมายเลขเครื่องตรงนะครับอันนี้ปี05เครื่อง2005นะครับผม นะครับเพจไม่ยับนะครับรถไม่เคยชนเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันแล้วก็ไปลองโฟกันหน่อย กุญแจไปใส่นอเจอละ ไอ้แบตหมดรีบหน่อยคุณผู้ชม นะครับอันนี้เป็นเสียงเครื่องนะครับ 2,500 ซีซีนะครับเป็นตัวเทอร์โบ เห็นไหม ไม่มีคนออกไม่มีไอนะครับ นะครับ คุณผู้ชมถ้ามีไอออกหรือมีคนออกเนี่ยมันจะเห็นแล้วตรงนี้นะครับ กล้องมันน่าจะชัดอยู่คุณผู้ชม ไม่มีครับ เป็นไง เดี๋ยวมาลองขับกัน นะครับ นะครับ เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาลองขับกันครับราคาอยู่ที่เดี๋ยวเปิดไปให้เลยนะราคา259นะครับผมใครสนใจนะครับราคา 259,000 บาทนะครับผมสำหรับ Toyota Sport Cruiser นะครับตัว 2500 D4D นะครับเป็นตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับผมนะครับไม่ใช่คันเร่งสายนะครับไฟฟ้าแล้วก็มีเทอร์โบให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวอยู่ในโหมดขับเคลื่อน2ล้อกันก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับตอนออกตัวนี่คันนี้เดี๋ยวจะไม่ค่อยแรงเหมือนเครื่อง 5L แต่ก่อนนะครับผมรอก็แล้วก่อนนะ รถเยอะคุณผู้ชม นะครับใครซื้อเงินสดเดี๋ยวผมลดให้ได้นะครับผมสามารถต่อรองกันได้นะครับผมนะครับโทรมาสอบถามข้อมูลไม่รู้รายละเอียดข้อมูลตรงตัวไหนนะครับสามารถสอบถามมาได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองถึงเกียร์5เลยนะครับว่ารถเนี่ยการออกตัวอะไรใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับ ตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองกันนะครับผม นะครับ รถก็ขับปกติเลยนะครับผม โอ้กล้องไม่โฟกัสแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาลองโฟกันตรง เดี๋ยวผมจอดแป๊บเดียวก็ได้นะครับผม นะครับผมไส้กรองก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ขับปกตินะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมมาใส่เกียร์สุดท้ายนะเกียร์5ปุ๊บ ใส่เกียร์5ละนะครับ เกียร์ไม่หลุดไม่หอนนะครับเฟืองท้ายเนี่ยโอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวมา ลองกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม นะครับลองโฟกันหน่อยนะครับผมจริงๆตัวนี้เขาห้ามจอดเลยแต่ขอแป๊บเดียวนะครับ ผม เดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ในโหมดไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวใส่โฟกันปึ๊บ โฟขึ้นละเดี๋ยวมาลองขับกัน อันนี้เป็น four high นะครับ four high four low รับประกันว่าเข้าได้ทุกอย่างนะครับ เวลาขับขี่รบกวนรัดเข็มขัดทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ขอเป็นการลองรถนะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชม นะครับผม นะครับ four อะไรก็ประมาณนี้ขับความเร็วไม่เกิน80นะครับถ้าเกินเนี่ยผมเคยรอบหนึ่งแล้ว แม่งเกียร์ four หลุดเลยนะครับคือไม่ได้ว่าเสียนะคือหมายถึงว่า four อ่ะมันเด้งออกเองอัตโนมัติเลยนะครับคือแนะนำว่าขับประมาณ70 80พอนะครับ ถ้าเกินนี้ควรแนะนำว่าให้ถอดเลยนะครับผมไปใส่ขับ2ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโฟอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ ราคา259สามารถต่อรองได้นะครับไปซื้อเงินสดนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ ปิดแล้วนะครับ